สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่กำลัง ชมอยู่นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ การสร้างฟอร์มเพื่อติดต่อสอบถาม เราจะใส่หัวข้ออะไรเข้าไปบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนของผมผมก็จะเข้าไปที่ Google Drive นะครับ แล้วผมก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ นะครับ ผมก็จะลัดๆเอาเลยนะครับ เมื่อผมมีโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะสร้างเป็น Google Form ขึ้นมา หัวข้อที่อยากจะสร้างฟอร์มในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องทาง ติดต่อ สอบถาม ช่องทางติดต่อสอบถาม มันน่าจะมีอะไรบ้าง ชื่อละกันนะครับ ชื่อ นามสกุลครับ ช่องทางติดต่อสอบถาม เราก็จะใช้เป็นชื่อนะครับ นามสกุล คนที่จะมาติดต่อสอบถามนะครับ ก็จะเลือกเป็นแบบ สั้นๆ ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นจำเป็นนะครับ ช่องทางติดต่อสอบถามจากผู้ปกครอง มาที่โรงเรียนนะครับ มาที่ผอ. เดี๋ยวคลิกตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ มีชื่อเรื่องนะครับ มีชื่อฟอร์ม ทีนี้เราก็มาสร้างอีกนะครับ ผมจะ Copy ตรงนี้เลยนะครับ จะทำสำเนาตรงนี้เลย หัวข้อที่2นี่เราก็จะใส่เป็นอีเมล อีเมลนี่ก็จะเป็นแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็มีความจำเป็น ติดต่อสอบถามก็จะมีชื่อ มีอีเมล ทำสำเนาเพิ่มนะครับ อันที่3นี่เราจะเอา หัวข้ออะไรดีนะครับ เอาหัวข้อ เรื่อง หัวข้อเรื่อง ตัวนี้เราก็ใช้แบบสั้นๆนะครับ เอาแบบสั้นๆ เสร็จแล้วเราก็มาทำสำเนาต่อ หัวข้อเรื่อง ได้หัวข้อเรื่องแล้วต่อไป ก็น่าจะเป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลการสอบถาม ข้อมูลสอบถาม ข้อมูลสอบถาม ข้อมูลติดต่อสอบถาม ตรงนี้เราเอาแบบยาวๆแล้วกันนะครับ เลื่อนเป็นย่อหน้า ข้อมูลติดต่อสอบถาม อันนี้เราก็จำเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราทำสำเนามาแล้ว มีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องใส่ใน ข้อมูลติดต่อสอบถาม ก็น่าจะมีข้อความประมาณนี้แหละนะครับในการติดต่อสอบถาม เผื่อว่ามีเรื่องที่อยากจะมาสอบถามนะครับ ทีนี้หัวข้อตรงนี้นะครับตัวนี้ผมก็จะขอ ใส่ขอดูตัวอย่างก่อนละกันนะครับ ดูตัวอย่าง นี่ก็จะเป็นชื่อ กรอกชื่อ กรอกอีเมล หัวข้อที่จะสอบถามแล้วก็ข้อมูล อะไรนะครับแล้วก็กดส่งในแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ทีนี้เราก็มาแต่งไอตัวฟอร์มของเราให้ ดูดีมีนิดหนึ่งนะครับแต่งธีมตรงนี้ เลือกรูปภาพ ถ้าเรามีเป็นป้ายหรือเป็นภาพโรงเรียนก็ดีนะครับมีภาพเป็นหัวข้อโรงเรียน ในที่นี้ผมจะขอเลือกตัว จริงๆตัวนี้ก็มีหลายนะครับเนี่ยงานและโรงเรียนอ่ะนี่งานและโรงเรียน ภาพ วันเกิดงานเลี้ยง ท่องเที่ยวเอาภาพดูที่ ติดต่อสอบถาม อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ เราก็กดแทรกเข้าไป เราก็จะได้เป็น ถ้าเป็นตัวนี้มีชื่อโรงเรียนเราก็ใส่ชื่อโรงเรียนไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อของโรงเรียน เมื่อเราได้ฟอร์ม ช่องทางการติดต่อสอบถามเสร็จนะครับ เราจะเอาไปใช้ยังไงทีนี้ เดี๋ยวเราลอง กรอกเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวลอง test ดูเนาะ test ดู กรอกชื่อเข้าไป นายสมชาย สอบถาม อีเมลสมมติไปก่อน หัวข้อ ไม่สอบโอเน็ตได้ไหม ข้อมูลนะครับข้อมูลแล้วก็ใส่ข้อมูลไปลองใส่ไปนะครับ ไม่ต้องการไปสอบ กลัวโควิด อ้าวลองส่งดูนะครับกดส่ง เพียงเท่านี้นะครับโรงเรียนก็จะได้ข้อมูลนะครับที่ มีผู้ติดต่อสอบถามไปนะครับ เดี๋ยวเรากดตัวนี้ออกเรามาดูที่ตอบกลับตรงนี้นะครับ แบบตอบกลับก็จะมีคนตอบกลับมา เราค่อยเข้าไปดูใน ตัวตอบกลับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดู สร้างสเปรดชีตใหม่นี่แหละนะครับแล้วก็กดสร้างไป เราก็จะมีคนที่เขา ทำแบบสอบถามมานะครับ ต้องการติดต่อสอบถามเขาก็จะมีชื่อเรื่องแล้วก็มีข้อมูลสอบถามแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ข้อมูลแล้วก็เราก็จะได้ตอบกลับได้ นี่ก็จะเป็น ช่องทางติดต่อสอบถามเนาะช่องทางติดต่อกับทางโรงเรียนนะครับ ทีนี้ เราก็จะต้องมาที่ตัวส่งนะครับเรากดที่นี้ออกมากดที่ตัวส่ง มากดที่ตัวนี้นะครับแล้วก็มากดที่ตัวให้มันสั้นๆแล้วก็กดคัดลอก พอเราได้ลิงก์ตัวนี้นะครับเราก็สามารถนำไปใช้ในเว็บไซต์ที่เรากำลังทำอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะ ไปใส่เป็นช่องทางติดต่อสอบถามได้นะครับ สมมติว่าเรามีเว็บไซต์อยู่เราก็สามารถนำลิงก์เนี่ยไป ใส่ในเมนูที่บอกว่าติดต่อสอบถาม แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยนะครับไปใส่ไว้ เราก็จะได้มีข้อมูลในเรื่องของ ลิงก์ กดสอบถามได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำฟอร์มช่องทางง่ายๆนะครับจะให้ติดต่อเรื่องอะไรแล้วก็ใส่ข้อมูลตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นช่องทางติดต่อสอบถามได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็น คลิปสั้นๆนะครับเป็นการทำช่องทางติดต่อสอบถามนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อสอบถามก็จบไปได้เพียงเท่านี้นะครับ Bangyay Channel ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ